สุดปังภาพจริงไม่ตัดต่อ มาแล้วสิ้นสุดการรอคอยแฟนๆเฮหลังเห็นลิซ่าในชุดนางฟ้าแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่าลลิษามโนบาลหรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าวง Blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆสำหรับยอดติดตามบน Instagram ของสาวลิซ่า Blackpink ทะลุไปถึง 43.9 ล้าน follower แล้ว ทั้งเต้นเก่งร้องเพลงเก่งถ่ายรูปก็สวย เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนนึงเลยก็ว่าได้เลยนะครับ ล่าสุดใน Twitter ได้มีการแชร์ภาพของลิซ่า Blackpink ในลุคที่เธออยู่ในลุคนางฟ้า และมีปีกสีชมพู โดยในภาพจะเห็นว่าผมของสาวลิซ่าสลวยแถมยังเป็นสีดำสนิท แบบนี้เขาเรียกว่านางฟ้าชัดๆ โดยภาพนี้มาจาก Season Greeting ประจำปีของวง Blackpink ที่กำลังจะถูกปล่อยออกมานั่นเองนะครับ บอกแล้วบอกแล้วว่าสิ้นสุดการรอคอย สวยถูกใจแบบนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน